โอ้โห ถ้าถือไฟฉายก็จะถือปืนไม่ได้ อุ้ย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 ยังไง โอ้มา อุ้ย อะไรเนี่ย กูยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับเกมที่ชื่อว่า Real Story from the Grave และตอนนี้มีชื่อตอนว่า A Date to Keep หรือวันที่ต้องเก็บรักษา เราไปดูกันนะครับว่า A Date to Keep นั้นมันมีเนื้อเรื่องที่จะบอกเล่าเรื่องราวกับเราต่อไปยังไงนะฮะ ไปกันเลยฮะ ใครเอ่ย เสียงใครพูดอะไร หนึ่งเก้า อะไรเอ่ย แล้วอยู่ในรถ มันมีปีศาจที่อยู่ในร่างกายของคุณ แล้วนี่เราอยู่ตรงไหนเนี่ย อะไรวะเนี่ย แอปเปิลเต็มถนนไปหมด เฮ้ย ขับรถชนอะไรวะเนี่ยกลางถนน อะไรเนี่ย อุ้ย คุณควรจะออกเดินทางได้แล้วตอนนี้ คุณมีวันที่ต้องเก็บรักษาไว้ แล้วทำอะไรอ่ะ แล้วไอ้ถนนมันไอ้อะไรเนี่ย มันมีต้นไม้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เฉยเลย เดินไปที่ เปิดเรื่องแล้ว ถนนที่เต็มไปด้วยหมอกและต้นไม้สองข้างทาง และบนถนนก็มีลูกแอปเปิลวิ่งได้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะไฟฟ้า Terminator หรือเปล่าคืออะไรวะ Welcome to อะไร เมืองอะไรเนี่ย Welcome to บริ อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก
Looks familiar, right?
มันดูคุ้นๆใช่ ไหม
I would call it home, but we don't really share the same sensibilities now, do we?
คุณอาจจะเรียกมันว่า บ้านแต่ตอน นี้ เราไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกันใช่ไหม หนึ่งเก้าแปดสี่
Sorry about that.
ขอโทษด้วย บาง ครั้ง
Sometimes I can lose control.
ผมอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้
Sometimes I want to.
บางครั้งผมก็อยากจะควบคุมตัวเอง คืออะไรวะ ประจุไฟฟ้าเต็มเลยเป็นจุดๆ นี่เมืองไซเลนฮิลหรือเปล่า วิ่งหน่อย เฮ้ย คาเฟ่ วัน แล้วไง หนึ่งเก้าแปด อุ๊ย หนึ่งเก้าแปดสี่ เจ็ด อะไรนี่ หนึ่งสอง เอา อุ๊ย โดนอะไรอะ ตีหัวเหรอ เฮ้ย อุ้ย อะไรอะ นี่มีร้านปืน อะไรเนี่ย ผัก หุ่นเหรอ เราเสียใจที่ต้องรายงานการฆาตกรรมของคาริน่าสคาว ภรรยาผู้เป็นที่รักคนหนึ่งของซามูเอลสคาว นี่ไม่ได้เป็นเพียงการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับครอบครัวและชุมชนเท่านั้น มันยังแสดงถึงการสูญเสียความบริสุทธิ์อันเนื่องมาจากลูกสาวของพวกเขาฆ่าตัวตายโดยสมัครใจ ลูกฆ่าตัวตาย แล้วไงเอ่ย ปืนเก็บได้ อุ๊ย
You used them all, remember?
คุณใช้พวกมันทั้งหมด คุณจำได้ไหม
One by one.
ทีละตัว แล้วไงอะ ไม่มีกระสุน ร้านนี้มีเปล่า ไม่มีว่ะ ไปไหนอะ ต้องวิ่งไปไหนวะ หาก่อน ร้านปืนเข้าไม่ได้ มอเตอร์ก็ไม่มีอะไร มีอะไรเข้าได้บ้างเนี่ย รถบัส รถยนต์ จอดขวาง บล็อกทางเข้าออก ซอยนี้ ตัน ว่าไงวะ ซอยนี้ล่ะ อุ้ย ขึ้น ขึ้น ขึ้น
So, what's the plan?
แล้วแผนของคุณคืออะไร แผนอะไรวะ หนึ่ง เก้า
You couldn't bury them?
คุณฝังพวกเขาไม่ได้
Couldn't protect them?
คุณไม่สามารถปกป้องพวกเขา
God, you couldn't bury them.
พระเจ้า คุณไม่สามารถฝังพวกเขา คุณมันอ่อนแอ
Weak. So what are you planning on doing in there?
แล้วคุณจะวางแผนทำอะไรที่นั่นล่ะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เบี้ยหมากรุกเหรอ ให้เก็บไปทำไมวะ แล้วให้ไปไหนต่อละทีนี้ ไม่รู้ทิศรู้ทางเลยตอนนี้ บรรยากาศเมือง มันช่างเหมือน ไซเลนฮิลซะเหลือเกิน หมอกหรือหิมะกันแน่ ตึกราบ้านช่อง อุ๊ย อะไรเนี่ย
Going to work as per usual.
ไปทำงานตามปกติ
I guess you got nothing better else to do.
ผมเดา ว่าคุณ ไม่มีอะไรดีไป กว่าที่จะทำงาน
I guess you like to believe that.
ผมคิดว่าคุณชอบที่จะเชื่อแบบนั้น อะไรวะ มึงใช้กูไปทำงานใช่ไหมเนี่ย มีเสื้อเตรียมด้วย
A former employee entered his old place of business with a live shotgun in hand.
อดีตพนักงาน เข้าสถานที่ทำงานของเขาเอง พร้อมด้วยปืนลูกซองในมือ ไปทำงานพกปืนลูกซองไปด้วย ปืนใหญ่ซะด้วยเนี่ย เฮ้ย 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 ไฟฟ้า โอ้ มันจ้าอีกแล้ว เอ้า นี่เราทะลุมาที่ทำงานเราเหรอ ดูดิ วิลลาด ฟาร์มาซูติคอล ฮะ วิลลาดเหรอ นี่มันเป็นชื่อเดียวกันกับ แคทเธอรีน วิลลาดหรือเปล่า จาก อี พี แรก ที่เราสงสัยกันว่าหมอผู้หญิงคนนี้คือใคร ทำไมต้องมาถูกกิน ดูฝั่งดีดิ มีกุญแจล็อก ประตูเปิดเข้าไป นี่เป็นออฟฟิศ ขนาดใหญ่เลยนะครับนี่ นี่ทำไมมีคนนั่งล่ะ ซุบซิบอะไรกัน ฮะ ซุบซิบอะไรกัน มีแต่หุ่น ดูต่อดิ ห้องนี้ล่ะ ห้องพักกินข้าว คุยอะไรอะ ฮะ ดูต่อ ห้องอื่น มีอะไรบ้าง เปิดห้องนี้ได้ ห้องทำงานใคร ไม่รู้ห้องทำงานใครนะครับนี่ ยังไงกันแน่ ห้องประชุม เจอหมากรุกอีกแล้ว เกี่ยวอะไรกันกับหมากรุก ตัวหมากรุก อะไรเนี่ย การแจ้งการไล่ออก ไล่ใครออก เราเหรอ แล้วไง ไม่เห็นมีอะไรอธิบายเลย เปิดประตู ก็คือประตูนี้ เฮ้ย มันเปลี่ยนไปแล้วว่ะ ทางเปิด ประตูนี้ อุ๊ย ใครอะ เจ้านาย บนโต๊ะมีกระสุนปืนลูกซอง
I understand you're hungry for more work,
ผมเข้าใจที่คุณหิวโหยงานที่มาก ขึ้น
hungry for recognition.
หิวกระหายการรับรู้
But unfortunately,
แต่น่า เสียดายที่คุณกำลังจะอดตาย
you're going to have to starve. At least you can all do that together.
อย่างน้อยคุณก็สามารถทำสิ่งนั้นร่วมกันได้ อะไรเอ่ย เอามืดเฉยเลยกู รีโหลด กด อาร์ หยิบมา แล้วไงอะ รีโหลด โอ้โห ถ้าถือไฟฉายก็จะถือปืนไม่ได้ เอาแล้วมึง อุ้ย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  อุ้ย โอ้โหย มึงเข้ามาเร็วจัด โอ้โห แล้วมึงถือแบบสองอย่างไม่ได้หรอ มันยากนะเนี่ย โอ้โหระแวงเลยทีนี้ มาดิ หุยแม่งขนลุก โอ้ย เฮ้ย อันนี้อะไร อ๋อลูกซอง แล้วไงเนี่ยมึง มีกระสุนให้ยิงเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ เก็บ ออกได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ออกไม่ได้ด้วย มึงให้กูทำอะไรในนี้ ล็อก มีปะเนี่ยในห้องเนี้ย มีอีกแล้ว ให้เก็บไปทำไมนักหนาวะ มีปะเนี่ย ห้องนี้ กระสุน อะไรเรื่องแสง <gasps> อุ้ย อุ้ย โอ้ย บาดเจ็บ ขนลุกเลย กุญแจ กุญแจห้องไหนเนี่ย มึงอย่าเข้ามาเร็วดิ โอ้โห นี่ แม่งระแวงว่ะ เก็บมา ศูนย์ รีโหลด เรียบร้อย ไปต่อ โอ้ย มึงกี่ตัวเนี่ย ห้องนี้อะ กุญแจเหรอ โอเค กุญแจห้องไหนก็ไม่รู้ ไม่บอกด้วย โอเค ฝั่งนี้ เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ อ้าย อืม อืม เดินสายยิงไม่ถูก เปิดสิ ห้องนี้ เปิดไม่ได้ ไม่ใช่กุญแจห้องนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้ย มึงอย่านะ มึงอย่านะ กูจะเข้าไหนก่อน ห้องนี้แม่งเพียบเลย โอ้ย สุดผนัง หยิบมากระสุน ยิงไงดี โอ้โห แม่งขนลุกกันเนี่ย มีของเบ้า โอ้โห วิ่งไม่ได้ ไม่กล้าวิ่งเลย อะไรอยู่ตรงนี้ อยู่ฝั่งนู้นเหรอ แป๊บนึง เช็คก่อน โอเค โอ้ อืม สยองทุกครั้งที่แม่งพุ่งเข้ามาหา เอาเข้าไงวะเนี่ย แจ ประตู ฝั่งนี้มีเปล่า มาเข้าห้องนี้ ไม่มี ปิดก่อนเลยมึง มาหยิบมา หลังห้องมีอะไร ไม่มี ยาให้เราเลยเหรอ มึงต้องเดินย้อนกลับไปปะวะ อ๋อหรือว่ามันคือประตู กุญแจไขประตูนี้ปะวะ เปิดแล้ว โอเค กระสุนหนึ่งตับ แล้วก็ ยารักษา มา เปิดเข้ามาจากประตูนี้โอเค เดินลงไปไหนวะ อุ้ยอุ้ยยังไง โอ้ กูละมองไม่เห็นเลย ฟังเสียงอย่างเดียวเลยนี่ นี่มึง อย่าทีอย่าที กูหนีไม่ทัน ข้างบนข้างล่างข้างบนข้างล่าง โอ้ย สมาธิสมาธิ มีสติ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ลงไปถึงไหนวะเนี่ย หมดหรือยังมึง โอ้ยแม่งโคตรลุ้นเลยกู ถึงล่างแล้ว ประตู ตรงนี้มีอีกหนึ่ง เก็บมา ออก โอ้โห ออกมาไหนแล้วครับเนี่ย มา อุ้ย อะไรอ่ะ มีป้ายห้ามใช้ปืน ทำไมอ่ะ คืออะไรวะ ทำไมมึงต้องมีป้ายแบบนี้ โอ้ มึง มี อย่ามีอะไรไล่กูข้างหลังนะ ไงวะ วิ่งเลย ดูดิ มันเป็นห้องแบบนี้อ่ะ อุ้ย อะไรเนี่ย กูยิงก่อนเลย ยิงก่อนเลย ตัวอะไรเนี่ย ไม่รู้แล้วกูยิงก่อน แม่งรถ เอาละมึง reload reload คืออะไรวะ คืออะไรวะ อุ้ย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  ตัวอะไร นี่นะมึง นี่นะมึง ยังไม่โดนเหรอ ขึ้นมาหรือยัง ขึ้นมาหรือยัง ขึ้นมาเมื่อไหร่กูยิงเมื่อนั้น นี่นะมึง ยิง อย่าอย่าอย่า นี่นะมึง ศูนย์ ยังไงยังไงยังไง ขึ้นมาแล้ว อัด อัด reload ยิง ยิง ยิงเข้าไป อัดเข้าไป เร็ว เอาแชะ แชะ แชะยิง ยิง ยิง มาแล้วมึง กูสูก่อน เดินย่องใหญ่ ย่องใหญ่ ย่องใหญ่มึง ย่องใหญ่มึง ยิงเข้าไป อย่า อย่า อัด ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ยิง เดี๋ยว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  ยิง เยอะนะเยอะนะ มา มึงขึ้นมาขึ้นมา reload เร็ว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  ไม่ต้องไปไหนละกูยิงอัดมึงอยู่ตรงนี้แหละ reload อัดเร็ว reload เก็บกระสุน เอาแล้วมึง มึงเร็วขึ้นมึงเร็วขึ้น ยิงแม่งเลย มา ยิง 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 ไป reload reload ยิงยิง ยิง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะ มึงเยอะมึงเยอะ มึงเยอะ มึงเยอะ กล่องพยาบาลกล่องพยาบาลอยู่ไหน พี่ว่าวะ ยิง ยิง กล่องพยาบาลกล่องพยาบาล ยิง ยิงก็ไม่ นี่มึง ยังไม่หมด ตายยากจริงมึงตายยากจริงตายยากจริงมึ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 งควรจะต้องตายมึงตายได้แล้ว คือแล้ววะ ประตู ออกมาข้างนอก ให้ไปไหนวะ นี่งานอะไรของกูเนี่ย งานยิงผี ในเมืองไซเลนฮิล ให้ไปไหนต่อ ใครทำเพลงอยู่
What is she making today?
วันนี้เธอทำอะไรอยู่
Eggs and cheese again?
ไข่และชีสอีกแล้วเหรอ
<laughs> Feel your stomach just drop.
คุณ รู้สึกถึงท้องไส้ที่ปั่นป่วนไหม
But let's not make assumptions.
แต่ไม่ต้องตั้งสมมติฐานอะไร มาก
Let's go ask.
ไปถามเอาเองดีกว่า
And don't forget to bring your little friend with you.
และอย่าลืมพาเพื่อนตัว น้อยมากับคุณด้วย อยู่ในบ้านนี้เหรอ เข้าไปถามเลยเหรอ ปืนล่ะ ปืนหายไปแล้ว ไหนขึ้นบนเหรอ ขึ้นไม่ได้ ลูกและเมีย
Welcome home, honey.
ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะที่รัก
Yes.
ใช่ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะซามูเอล
Welcome home, Samuel.
คืออะไรวะเนี่ย จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมที่ชื่อว่า Real Story from the Grave และ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ชื่อว่า A Date to Keep นะครับผม มันก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจาก อี พี แรกนะครับ ก็ลองไปปฏิติประต่อเรื่องราวกันดูนะ <laughs> ว่ามันจะเป็นยังไง เพื่อนๆคนไหนที่เข้าใจเรื่องราวก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะว่าเรื่องราวจริงๆนี้มันเป็นยังไงนะครับ ผมเล่นเองก็ยังงงนะฮะ เอาละฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนทุกๆคนนะครับที่รับชมกันจนจบนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ไปช่อง tmcgs ด้วยแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย